สวัสดีชาวมิถุนค่ะดวงความรักประจำวันที่ 25 ธันวานะคะ คุณได้ 8 เหรียญกลับหัว ส่วนเขาเป็น 3 คทากลับหัวนะคะช่วงนี้อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ในความสัมพันธ์หรือว่าทิศทางในความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะถ้ายิ่งคู่ไหนยังไม่มีcommitment นะเมย์มองว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังไม่ได้ตกลงใจอะนะคะยังไม่ได้มีการตกลงปรงใจกันเท่าไหร่ แล้วก็ตัวคุณก็แบบเหมือนกับกล้าๆกลัวๆนะคะ ที่จะให้ใจเขาไป ส่วนเขาเองก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจักรวาลบอกว่า trust นะคะจงมีความเชื่อมั่นนะคะความสัมพันธ์นี้สามารถลงเอยกันได้นะคะ ไปต่อได้เนาะ very soon นะคะ ก็ตรงตัวนะคะเร็วๆนี้แหละนะคุณสองคนจะได้แบบว่ามีความชัดเจนนะคะมีการพูดคุยถึงอนาคตนะคะในความสัมพันธ์นะ ก็อย่าเพิ่งถอดใจแล้วกัน ส่วนคู่ไหนที่แบบมีcommitment กันแล้วแต่งงานแล้วหรือว่าคบกันนานแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะมีปัญหากันหน่อย อาจจะมีความไม่ชัดเจนบางอย่างในความสัมพันธ์นะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของ commitment นะคะอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นปัญหากันอยู่และยังไม่ได้รับการแก้ไขอะจักรวาลก็อยากให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยยังไปกันได้นะ แล้วก็เร็วๆนี้แหละ จะมีการแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะ